ตั้งแต่เปิดปีใหม่มาครับคุณการหูตลาดหุ้นจีนเนี่ยเป็นตลาดที่ร้อนแรงมากเลยนะครับผ่านมาประมาณสักสองเดือนหุ้นจีนขึ้นดีที่สุดในโลกเลยครับ
ภาพรวมปีนี้มันก็เลยสปอตไลท์มาอยู่ที่ สิบ ยักษ์ใหญ่ทางด้านเทคโนโลยีของจีนนักลงทุนไทยบางท่านนะครับก็เรียกหุ้น สิบ ตัวนี้ว่าหุ้น สิบ ทศเทพจีนอ่ะโค้งสุดท้ายแล้วครับก่อนที่
อ่า ครับ
Co-Payment จะถูกบังคับใช้จริงๆ
อืม
Co-Payment ร่วมกันจ่าย บริษัทประกันจ่ายส่วนหนึ่งนะครับเราจ่ายส่วนหนึ่งเบื้องต้นคือ เจ็ดสิบ สามสิบ
อืม
แต่มันจะมีเคสหนึ่งที่เราอาจจะต้องร่วมจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือครึ่งหนึ่งเลย
ปัจจุบันเราทราบกันแล้วนะคะว่าสาเหตุของมะเร็งปากมดลูกเกิดจากการติดเชื้อไวรัส เอช พี วี นะระยะเริ่มแรกเนี่ยจะไม่มีอาการนะคะ ปากมดลูกเป็นมะเร็งที่ป้องกันได้นะคะ และสามารถตรวจในระยะก่อนที่เป็นมะเร็งได้ แล้วก็ให้การรักษา
และนี่ก็คือ The Advisor ใน อี พี ที่ หกสิบ
สี่ครับตบมือเลยครับคุณการ ใน อี พี นี้นะครับเราจะเอาเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยครับมาเล่าให้คุณผู้ชมทุกท่านฟังนะครับนั่นก็คือการลงทุนในหุ้นจีนครับ
และ part ที่สองแน่นอนครับ ประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนี้ครับ
อืม
Co-Payment เงื่อนไขเป๊ะๆคือยังไง การเตรียมตัวเพื่อรอการเริ่มต้นของ Co-Payment เราควรจะทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ
และในช่วงสุดท้ายช่วงที่สามครับคุณหมอจะมาเล่าให้เราฟังถึงโรคมะเร็งปากมดลูกนะครับว่าร้ายแรงแค่ไหนแล้วต้องรักษาดูแลสุขภาพยังไงช่วงที่สามห้ามพลาดเลยนะครับ
ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยครับ แต่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยครับ
ตั้งแต่เปิดปีใหม่มาครับคุณการหูตลาดหุ้นจีนเนี่ยเป็นตลาดที่ร้อนแรงมากเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งในช่วงสิ้นปีที่แล้วเนี่ยในสมัยที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขามีการหาเสียงกันเพื่อจะเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีเนี่ยเขาก็บอกเลยนะครับว่าเนี่ยนะถ้าเขาได้ตำแหน่งนะเขาจะขึ้นภาษีนำเข้าจากจีนเนี่ยเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งก็ทำให้ทุกๆที่เลยนะครับค่อนข้างจะกลัวกังวลนะครับถึงประเด็นการลงทุนในหุ้นจีนแต่ว่ามาวันนี้ครับผ่านมาประมาณสักสองเดือนหุ้นจีนขึ้นดีที่สุดในโลกเลยครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโดยเฉพาะหุ้นเทคจีนนะครับปรับเพิ่มขึ้นมาประมาณสักยี่สิบกว่าๆเกือบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยหุ้นใน index ครับดัชนีไม่ว่าจะเป็น A share H share เนี่ยก็พากันขึ้นมาทั่วหน้าเลยครับคุณการไม่แน่ใจว่าคุณการเนี่ยคิดยังไงบ้างครับ
หุ้นจริงหุ้นจริงหุ้นหุ้นจริง
หุ้นจีนครับหุ้นจีน
หุ้นจีนตอนนี้ครับต้องบอกว่าจริงๆหลายๆคนก็จับตามองและหาจังหวะเข้ากันอยู่ครับเพราะ
ครับผม อืม
สิ่งที่เราเห็นภาพกันจริงๆแล้วหลังจากที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เข้ามารับตำแหน่งก็คือมันเกิดขึ้นจริงๆก็คือเขาเล่นเบากว่าที่เขาพูดไว้จริงๆตอนแรกหกสิบจะขึ้นภาษีการค้ากับจีน
ครับ อ่า ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาวันนี้นะครับเขาก็บอกว่าแนวทางในการทำ trade deal นะครับของอเมริกาเนี่ยก็คือเขาจะทำเป็นแนว
อืม
reciprocal หมายความว่าใครตั้งกำแพงเขาเท่าไหร่เขาก็จะตั้งขึ้นให้เป็นเท่านั้น
อื ม
อ่าเพราะฉะนั้นก็คือตอนนี้ถ้ามาดูแล้วตอนนี้คุณโดนัลด์ทรัมป์ประกาศมาว่าเขาจะขึ้นกำแพงภาษีจีนเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่กำแพงภาษีของฝั่งจีนเองตอนนี้มัน สิบห้า นะครับเพราะฉะนั้นคือความน่าจะเป็นก็คือถ้ามันเท่ากันก็คือไปจบที่แถว
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่าแน่นอนครับว่าสิ่งที่คนกลัวกันในสมัยที่คุณทรัมป์เขามาหาเสียงว่าเขาจะขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเลยคลี่คลายลงไปนะครับพอประเด็นความกดดันตรงเนี้ยมันหายไปนะครับมันก็เลยเกิดการแรลลี่รอบใหญ่ขึ้นมาของหุ้นจีนตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาอย่างที่เราเห็นภาพกันครับมา
ครับ อืม
recap กันสั้นๆดีกว่าสำหรับ
อืม
performance ที่ผ่านมาแบบลงรายละเอียดนิดนึงนะครับจนถึงเกือบสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะ
ครับ อืม
ถ้ามาดู H share ตรงๆซึ่งมันก็เป็นดัชนีที่มีหุ้น tech เยอะนะครับก็จะเห็นว่าจริงๆแล้ว
อืม
H share มันปรับตัวขึ้นมาราวๆสัก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่านะครับแต่ถ้าเทียบนะครับกับ A share อย่างเงี้ยซึ่งเป็นตลาดหุ้นจีน
อืม
mainland หรือว่าจีนแผ่นดินใหญ่เขาขึ้นมาแค่ราวๆ
อืม
สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ครับ
นะครับถ้ามาดูในภาพรวม เอ็ม เอส ซี ไอ All China อย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าถัวไปถัวมานะครับทั้ง mainland ทั้ง
อืม
A share ทั้ง H share เนี่ยมันขึ้นมาประมาณสัก
ครับ
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อื
นะครับและถ้าเอาแค่
ม
China Tech อย่างเดียวเนี่ยร้อนแรงที่สุดนะครับขึ้นมา
ครับ
สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในภาพรวมครับบอสครับ
อ่าใช่แล้วครับแต่เมื่อกี้ครับคุณการแตะถึงตัว H share นะครับผมว่าคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะสงสัยนิดนึงว่าเอ๊ะ A share A H share มันต่างกันยังไงนะครับเพราะว่าอ่าเมื่อกี้ A share คือจีนแผ่นดินใหญ่แต่ว่า H share เนี่ยมันคือหุ้นจีนที่ไปจดทะเบียนอยู่ในตลาดฮ่องกงนะครับก็คือเป็นหุ้นจีนนี่แหละแต่แค่อยู่ในฮ่องกงเท่านั้นเองนะครับโอเคซึ่งเมื่อกี้เนี่ยคุณการบอกว่าตัวของ China Tech เนี่ยขึ้นมาร้อนแรงที่สุด สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมเห็นดูครับว่าในช่วงกลางเดือนที่ผ่านมากลางเดือนกุมภาเนี่ยมีการประชุมครับซึ่งคุณสีจิ้นผิงเนี่ยก็มีการมานั่งคุยนั่งถกประเด็นกันนะครับกับผู้บริหารบริษัทเทคยักษ์ใหญ่แบบสิบกว่ายี่สิบกว่าบริษัทของจีนเลยเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีเลยเพราะว่าตั้งแต่ลงทุนมาเนี่ยผมไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้เลยครับ
ใช่แล้วครับก็สิ่งที่เราเห็นภาพตลอดมาตั้งแต่แบบ
อืม
สามสี่ ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
บริษัทเทคในจีนนะครับโดนปราบปรามด้วยซ้ำ
อ่าใช่ใช่โดนกดดันเนาะ
ก็คือ ใช่เพราะว่าว่าง่ายๆสิ่งที่เขาอยากจะทำตอนนั้นก็คือเขาไม่อยากให้เกิดความเหลื่อมล้ำที่มันมากเกินไป
อืม
อ่านะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมาจัดการบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ในจีนที่ทำธุรกิจแบบผูกขาด
อืม
อ่าว่าง่ายๆคือแพลตฟอร์มเขาใหญ่เกินกว่าที่จะมีคู่แข่งรายเบอร์สองรายเบอร์สามสามารถขึ้นมาแข่งขันได้อย่างเงี้ย
อืม อืม
ทางรัฐบาลจีนก็เลยเข้ามาควบคุมนะครับพอเฟสต่อมานะครับเขาก็มีการประกาศนโยบายครั้งใหญ่ของเขาอีกอย่าง Common Prosperity อ่ารุ่งเรืองร่วมกันนะครับก็ว่าง่ายๆก็คือแนวทางในการทำของเขาก็คืออยากจะลดความเหลื่อมล้ำนะครับทุกคนเสมอภาคทุกคนเท่าเทียมนะครับคนธรรมดาก็ไม่ต้องแบกค่าใช้จ่ายมากจนเกินไปนะครับและคนที่มันเป็นนายทุนรายใหญ่เนี่ยก็ไม่อยากจะให้สามารถกำหนดราคาได้นะครับไม่สามารถแบบผูกขาดคนเดียวกำหนดราคาได้คนเดียว
อืม อืม ครับ อืม อืม อืม
นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเทคใหญ่ๆที่ครองตลาดในจีนตอนนั้นโดนเละมาก
อ่าใช่ใช่เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดสมัยนั้นเนี่ยแจ็คหม่าเนี่ยเขาอยากจะเอาตัวอาลีบาบาหรือตัวแอนท์กรุ๊ปของเขาเนี่ยเข้ามาในตลาดด้วยแล้วก็ จำไม่ได้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นแต่จำได้ว่าสุดท้ายเนี่ยโดนห้าม แล้วก็มีการเรียกไปคุยเรียกไปปรับทัศนคติเนาะแล้วก็ไปไปมาเนี่ยแจ็คหม่าเนี่ยหายไปเลยนะครับแล้วก็โอเคเพื่อย้อนย้อนหลังประมาณสักปีสองปีนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยก็เขาเพิ่งกลับมานะครับแล้วก็ในการประชุมเนี่ยผมก็เห็นแจ็คหม่าด้วยก็นั่งคุยอยู่กับสีจิ้นผิงด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ผมว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ถึงแม้เนี่ยในความเป็นจริงคือเราเนี่ยอาจจะยังไม่ได้รู้ว่าเขาคุยอะไรกันบ้างนะครับแต่ว่าในมุมของที่เขามีการพูดออกมาหรือว่ามีการให้สัมภาษณ์อะไรต่างๆออกมาเนี่ยก็เข้าใจว่ามันน่าจะเริ่มเป็น
อ้าว อ่า
timing ที่ดีแล้วที่ทางการจีนเนี่ยจะต้องให้ความสนใจหรือให้การพัฒนาหรือว่าร่วมกันพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของ เอ ไอ ในจีนเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆเองจริงๆจีนเองแล้วอ่ะสุดท้ายแล้วก็คือคู่แข่งเขาไม่ใช่การแข่งกันเองในประเทศแต่ทำยังไงก็ได้ให้เขาสามารถก้าวเป็นขั้วอำนาจที่สำคัญของโลกทัดเทียมกับอเมริกาได้นะครับโดยเฉพาะในมุมของเทคโนโลยีเราก็จะเห็นภาพของการที่เราเห็น
อืม ครับ
tech war
อืม
อ่าเราเห็นภาพที่แบบเหมือนเทคโนโลยีจีนมาถึงระดับหนึ่งปุ๊บอเมริกาเขาพยายามที่จะตัดตัดแข้งตัดขาจีนด้วยการไม่ส่งชิปให้ไม่ส่งเทคโนโลยีให้นะครับหรือแม้กระทั่งแบนบริษัท
อืม
tech ของจีนเพื่อไม่ให้คนอเมริกาใช้ในประเทศเขาอ่าอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้จีนเองต้องหาแนวทางในการพัฒนาร่วมกันกับบริษัท
อื ม
tech ยักษ์ใหญ่ในจีน
ครับ
ซึ่งโทนอ่ะมันเปลี่ยนเลยนะ
อืม
โทนของเรื่องนี้จำได้ว่ายุคของอาลีบาบาที่ตอนนั้นใหญ่มากในจีนแล้วคุณแจ็คหม่าก็เหมือนกับเขาเองก็มีอิทธิพลสูงในการแสดงความคิดเห็นนะครับในการในการเป็นผู้นำทางความคิดอย่างเงี้ยเขาเองก็บอกว่าถ้าเทคโนโลยีเนี่ย
ครับ อืม
ถ้ารัฐบาลจีนทำไม่ได้เขาเคยมีครั้งหนึ่งพูดผมจำได้เลยถ้ารัฐบาลจีนทำไม่ได้เนี่ย
อืม
เขาเอกชนน่ะจะทำแทนเองหลังจากนั้นนี่คือโดนโดน
อืม เอาเรื่องเลยเอาเรื่อง
โดนคุมถุงหายไปเลยหายไป สองสาม
<laughs>
ปีเลย
อืม
นะครับแต่ว่ามาในวันนี้โทนมันเปลี่ยนเพราะว่าคุณสีจิ้นผิงเองเขาก็พา ซี อี โอ หรือว่าผู้บริหารของบริษัท tech จีนเนี่ยทั้งที่เป็นตัวใหญ่และทั้งที่เป็น
ครับ
rising star อย่าง DeepSeek อย่างที่เราเห็นภาพกัน
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
มานั่งพูดคุยในโต๊ะเดียวกันว่าเอาละเขาจะทำยังไงดีเพื่อสร้างยุทธศาสตร์การพัฒนาเทคโนโลยีร่วมกันทั้งภาครัฐและเอกชนเพื่อให้ก้าวทัดเทียมกับอเมริกาให้ได้ในวันนี้ครับ
อืม อืม อ่าจนกระทั่งเนี่ยผมเห็นคนเขาตั้งชื่อไว้เลยว่า Terrific เท็น นะครับก็คือเป็นกลุ่มบริษัทเทคหุ้นจีนเลยของจีนเลยที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้วยแล้วก็อาจจะเป็นผู้นำหรือว่าคนที่จะพาเศรษฐกิจจีนในด้านของเทคโนโลยีเนี่ยไปสู้กับสหรัฐใช่ไหมเพราะว่าสหรัฐเนี่ยเขาก็มีกลุ่มของ Magnificent Seven อ่าซึ่งจริงๆเนี่ยกลุ่มเนี้ยช่วงนี้โอ้โหลงกระจายนะครับซึ่งแต่ว่าขัดกันเลยนะเพราะว่าในฝั่งของจีนเองเนี่ยหุ้นเทคจีนปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเยอะแต่หุ้นเทคสหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลงมาค่อนข้างมากเหมือนกันครับอย่างหุ้น
อ่า
NVIDIA เนาะที่เขาจริงๆก็เริ่มลงมาเยอะตั้งแต่ช่วงที่มีข่าว DeepSeek ออกมาแล้วแล้วก็หลังจากประกาศผลประกอบการออกมาเนี่ยก็ปรากฏว่าว่าตัว margin ตัวกำไรอะไรต่างๆเนี่ยมีแนวโน้มเริ่มชะลอตัวลงคือยังโตอยู่แต่ว่าโตน้อยลงเนี่ยเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่านักลงทุนเนี่ยก็เริ่มกลับไปสนใจหุ้นจีนหรือหุ้นเทคจีนเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับก็ผมว่าจริงๆมันคงเป็น อาจจะเริ่มนะอาจจะเพิ่งเริ่มเป็นช่วงศักราชใหม่นะครับของการลงทุนในเทคจีน เราก็ยังไม่รู้หรอกว่าในตัวของราคาหุ้นเนี่ยมันจะไปได้ไกลแค่ไหน แต่ผมคิดว่ามันมีความแตกต่างจากหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาแล้ว หรือคุณการคิดว่ายังไงบ้าง
ก็ในภาพรวมอย่างที่เราเห็นกันนั่นคือเจ็ดนางฟ้า
อืม
หุ้นเจ็ดตัวหลักของอเมริกาปีนี้ไม่รู้ว่าจะตกสวรรค์หรือเปล่านะครับเพราะว่าจริงๆการแรลลี่ของหุ้น
อืม
Magnificent Seven หรือเจ็ดนางฟ้ามันมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ละ
อ่าใช่ใช่
แล้วก็ลากมาปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้งปีนะครับเสร็จแล้วมาในวันนี้
อืม
expectation ของคนหรือความคาดหวังของคนต่อการเติบโตนะครับทั้งรายได้และกำไรของกลุ่มนี้คือมันสูงมาก
อืม ครับ
จนกระทั่งมันยากมากแล้วล่ะที่บริษัทเหล่านี้ซึ่งมีขนาดตัวเองนี่ใหญ่เป็นแบบ
อืม
top สิบของโลกอะนะครับเจ็ดตัวนี้คืออยู่ใน
อืม
top top ของโลกแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆมันก็ยากเหมือนกันที่ cap ระดับเขาเนี่ยจะสามารถโตได้ตามที่นักลงทุนคาดหวังนะครับประกอบกับปีนี้เองมันมีหลายปัจจัยที่มาเกี่ยวเนื่องกันไม่ว่าจะเป็นสงครามทางการค้านะครับและเรื่องที่เทคโนโลยีของจีนเนี่ยก้าวเข้ามามีประสิทธิภาพทัดเทียมกับของอเมริกาละโดยที่มีต้นทุนในการลงทุนพัฒนาเนี่ยต่ำกว่าเยอะนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าอ๋อในวันนี้สิ่งที่เราเห็นคือจีนเองมันมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับมันมีการใช้งบลงทุนที่ต่ำกว่าแต่ประสิทธิภาพไม่ได้ต่างกันเยอะมากถึงขนาดนั้นพอภาพรวมมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าความน่าสนใจสปอตไลท์ที่ส่องลงไปใน
อืม อืม ใช่ใช่
Magnificent Seven ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้กำลังจะย้ายมาสู่
อืม
Terrific เท็น ของจีนอ่านะครับคงไล่เรียงชื่อให้เห็นภาพกันแล้วกันนะครับก็จริงๆแล้วอ่ะหุ้นจีนแต่ก่อนมันก็จะมีตัวหลักๆอย่าง
อืม ครับ
Tencent นะครับอาลีบาบา
อืม อื ม
นะครับหรือแม้กระทั่งอ่ะเป่ยตู
อ่าใช่ใช่
นะครับ พอมันเป็นสิบตัวเนี่ยมันก็จะมีพวกบริษัทที่เป็นรถยนต์ อี วี อย่าง byd อย่างกีลี่อ่าอย่างกีลี่ก็เข้ามาด้วยนะครับรวมถึงเหมยตวนยังอยู่นะนะครับ
อ่า byd อืม อ่าคล้ายๆ Grab บ้านเรา
อ่าใช่อาลีบาบายังอยู่นะครับ Tencent ยังอยู่บริษัทเกมเบอร์ต้นของจีนอย่าง
ครับ
netease ก็อยู่
NetEase อ่าใช่ใช่
อ่านะครับแล้วก็รวมถึงบริษัทผลิตชิปซึ่งเป็นเบอร์ต้นๆของจีนอย่าง
ครับ
เอส เอ็ม ไอ ซี ก็อยู่ด้วยนะครับก็รวมๆรวมๆแล้วสิบตัวเนี่ยก็เป็นสิบตัวที่มันอยู่ในอุตสาหกรรม tech ทั้งหมดนะครับไล่เรียงตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับที่มีโอกาสจะเข้ามาแข่งขันกับหุ้น
อืม
tech ในอเมริกาได้อย่างสูสีนะครับภาษีปีนี้นะครับภาพรวมปีนี้มันก็เลยสปอตไลท์มาอยู่ที่หุ้นสิบตัวเนี่ยแหละนะครับบางนักลงทุนไทยบางท่านนะครับก็เรียกหุ้นสิบตัวนี้ว่าหุ้นสิบทศเทพจีนอ่าก็จะมีสับสับแสงกันมาเยอะแยะนะครับก็คงเป็นที่จับตาของนักลงทุนทั่วโลกแหละครับว่าสิบตัวนี้นะครับสิบยักษ์ใหญ่ทางด้านเทคโนโลยีของจีนปีนี้นะครับจะสามารถก้าวเข้ามาใกล้กับบริษัทเทคในสหรัฐได้ขนาดไหนครับ
อืม อ่าใช่ใช่ใช่ อ่าใช่ครับซึ่งแน่นอนครับว่าในมุมของการลงทุนหรือการแนะนำการลงทุนเนี่ยเราก็พยายามจ้องอยู่นี่แหละครับว่าเอ๊ะเราจะมองยังไงกับหุ้นจีนดีเราจะซื้อเลยดีไหมหรือว่าเราจะรอแป๊บหนึ่งดีนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับครับว่าณวันนี้เนี่ยแน่นอน sentiment มันดีมากนะครับแต่ว่าพอเราไปดูข้อมูลหรือว่าไปดูรายละเอียดอย่างเช่นการประชุมอย่างที่ได้เล่าไปว่าโอเคมันอาจจะยังไม่ได้มีรายละเอียดออกมานะว่าเขาคุยแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าในมุมของการลงทุนเนี่ยเราก็จะพยายามเล็งๆอยู่นะครับอาจจะยังไม่ได้แบบฟันโชะเคาะปั๊บไปเลยนะครับว่ามันต้องซื้อทันทีทันใดนะครับเราก็พยายามหาจังหวะพยายามหา timing ในการเข้าลงทุนแน่นอนครับว่า ถ้ามันมี timing แล้ว ถ้ามันมีจังหวะที่ดีแล้วเนี่ยเราก็จะเอากองทุนแนะนำเนี่ยหรือว่ากองทุนที่น่าสนใจเนี่ยมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านรวมถึง timing ว่าโอเค ตอนนี้แหละจากที่เคยเล็งกันไว้ตอนนี้คือจังหวะที่ดีในการซื้อ เราก็จะเอามาเล่าให้คุณผู้ชมทุกท่านฟังกันอีกรอบนึงนะครับ
ใช่แล้วครับ ก็โดยภาพรวมครับ ตอนนี้ถ้ามาดูในแบบ overview ภาพรวมใหญ่ๆเองนะครับ
อืม
ก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าหุ้นจีนมันจะขึ้นมาเยอะ
ครับ
นะครับ แต่ว่าถ้า relative กันเทียบกับความแพงในหุ้นของอเมริกาเนี่ย อเมริกามันเขายังแพงกว่าเยอะมาก
ถูกต้อง
นะครับ ทั้งในแง่ของแบบ price per book นะครับ price per earning หรือว่า พี อีที่เรามองกันอย่างเงี้ย
อืม
ทุกมิตินะครับในมุมของ
ครับ
valuation เนี่ยหุ้นจีนมันยังถูกกว่าเยอะ เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าโอเคถึงแม้ว่าตอนนี้หุ้นจีนมันจะขึ้นมาเยอะแล้วมันยังไม่ยอมย่อสักทีนะครับมันอาจจะมีย่อตามตลาดโลกมากนะครับแต่
อ่า ครับ
correction รอบใหญ่ๆอย่างเงี้ยเรายังไม่เคยเห็น
อืม
ก็รอจังหวะอยู่นะครับว่า
ครับเราจังหวะอยู่เล็งๆอยู่
ถ้าการย่อมันเกิดขึ้นนะครับแล้วมันเป็นสัก leg หนึ่งอย่างเงี้ยเราอาจจะหาจังหวะเข้าไปแนะนำทุกท่านให้ลงทุนในตลาดหุ้นจีนโดยเฉพาะในฝั่ง H share หรือว่าหุ้นที่ listed อยู่ในตลาดฮ่องกงนั่นเองครับ
และแน่นอนครับ ไม่น้อยหน้า H-share ครับ กลุ่ม China Technology นะครับ ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งครับ ที่เรากำลังเลงอยู่ว่า เอ๊ะ มันน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน จริงๆเนี่ยคือมันน่าสนใจแหละ แต่ว่า timing อะไรต่างๆเนี่ยเราคงเล็งๆอยู่ว่าเราจะหยิบมาแนะนำคุณผู้ชมช่วงไหนดีนะครับ แต่ว่าอีกหนึ่งอย่างครับคุณการที่สำคัญมากในวันพรุ่งนี้ครับ วันพรุ่งนี้คือวันที่ห้านะครับ เขาจะมีการประชุมสอง session หรือ two session ของจีนนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นการประชุมใหญ่นะครับ ที่ปกติเนี่ยเขาจะบอกเลยครับว่านี่นะ ปีนี้นะเขาจะมีแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรบ้าง เขาจะทำอะไรบ้าง เขามีเป้าหมายเศรษฐกิจที่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ผมว่าคุณผู้ชมทุกท่านรวมถึงเราสองคนเนี่ยก็คงต้องจับตาดูครับว่าในการประชุมนี้เนี่ยเขาคุยอะไรกันบ้างนะครับ หรือว่าเขามีแนวทางเขามีวิสัยทัศน์ไปทางไหนจะกระตุ้นใครจะโจมตีใครอะไรยังไงนะครับ ก็คงต้องติดตามกันดูครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยเราคงจะหยิบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยฟังกันอีกสักรอบหนึ่งครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของ part ลงทุนโดยเฉพาะในตลาดหุ้นจีนอย่างที่เราเล่าไปครับส่วนช่วงหน้าครับพลาดไม่ได้แน่นอนครับ Co-Payment ที่กำลังจะเริ่มบังคับใช้แล้วนะครับรายละเอียดเป็นยังไงเราจะเตรียมตัวยังไงเพื่อรับมือ
อืม
Co-Payment ที่กำลังจะมาถึงถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ
ไปกันเลยครับ
มาถึงช่วงนี้ครับแน่นอนครับว่าโค้งสุดท้ายแล้วครับก่อนที่
ครับ
Co-Payment จะถูกบังคับใช้จริงๆ
อืม
นะครับเราเลยจะเอาเรื่องนี้มานั่ง recap อีกรอบหนึ่งให้ฟังหลังจากครั้งที่แล้วเนี่ยเราเล่ารายละเอียดคร่าวๆไปแล้วนะครับในช่วงที่เขา
ครับ
hearing กันอยู่ว่าโอเคลักษณะเงื่อนไขของ Co-Payment เนี่ย
ครับ
คอนเซปต์เข้าใจกันละ
อ่าใช่ใช่
นะครับแต่ว่าไอ้เป๊ะๆเนี่ยว่าเงื่อนไขมันจะเป็นยังไงตอนนั้นมันยังไม่ได้ข้อสรุปมาวันนี้เราได้ข้อสรุปแล้วนะครับ
ถูกต้อง ครับ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าจริงๆไอ้นโยบายแนวๆอย่างเงี้ยไอ้การช่วยกันทำอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นมาสักพักใหญ่แล้วนะครับภาครัฐภาครัฐก็มีนะนโยบายอย่างเงี้ยนะครับคนละครึ่ง
อืม อ่า
เราเที่ยวด้วยกัน
เราเที่ยวด้วยกัน
อ่านะครับคุณออกเราออกให้นะครับแล้ววันนี้มันมาถึงแล้วครับ
<laughs> อ่า คุณสู้เราช่วยอย่างนี้ อ่า
อ่าใช่แล้ววันนี้มันมาถึงแล้วครับ
โอเค
Co-Payment ร่วมกันจ่ายบริษัทประกันจ่ายส่วนหนึ่งนะครับเราจ่ายส่วนหนึ่งนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า Co-Payment เนี่ยมันได้เคาะมาแล้วว่า
อืม
อัตราส่วนนะครับในการ ร่วมกันจ่ายเนี่ยของบริษัทประกันกับคนธรรมดาอย่างเราที่เป็นผู้เอาประกันเนี่ยก็คือเบื้องต้นคือ เจ็ดสิบ สามสิบ แต่มันจะมีเคสหนึ่งนะครับเคสหนึ่งที่เราอาจจะต้องร่วมจ่าย
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือครึ่งหนึ่งเลยนะครับซึ่งรายละเอียดพวกนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเอารายละเอียดมากางให้ฟังครับแล้ววันนี้คือรายละเอียดเป๊ะๆทั้งหมดของ
อืม
Co-Payment ครับบอสครับ
อ่าใช่แล้วละครับก็อาจจะขอ wrap up สักนิดนึงแล้วกันนะครับว่าไอ้ co-payment เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพราะว่าคนเราเนี่ยหรือว่าผู้เอาประกันเนี่ยมีการเข้าไปเบิกเคลมกับโรงพยาบาลกับบริษัทประกันนะครับที่ด้วยอาจจะเป็นอาการไม่หนักอาจจะเป็นโรคที่ไม่รุนแรงนะครับพอเบิกกันบ่อยๆเข้าเนี่ยตัวบริษัทประกันเนี่ยเขาก็เริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มไม่ค่อยมีตังค์เริ่มแบบเป็นภาระของเขาแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะเขาอาจจะต้องเพิ่มค่าเบี้ยเยอะนะครับแต่ว่าเขาไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นภาระของผู้เอาประกันเยอะอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็เลยมีทางออกมาก็คือการทำเป็น co-payment คือช่วยกันจ่ายที่คุณการบอกนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขครับว่าอาจจะต้องอะไรยังไงแล้วจะต้องช่วยจ่ายเท่าไหร่นะครับซึ่งไอตัวของกรมธรรม์เรื่องของ co-payment เนี่ยมันจะเริ่มนะครับคือตัดเชือกเลยตัดริบบิ้นเลยเนี่ยคือวันที่ ยี่สิบ มีนานี้เลยนะครับในเดือนนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรมธรรม์ทุกกรมธรรม์นะครับที่ออกมาหลังช่วงวันที่ ยี่สิบ มีนาเนี่ยเขาอาจจะมีเงื่อนไขในเรื่องของ co-payment เพิ่มเข้ามาซึ่งใน New Health Standard หรือมาตรฐานของตัวประกันแบบใหม่เนี่ยปกติมันมี สิบสาม ข้อใช่ไหมพอมันมี co-payment มาเนี่ยมันจะกลายไปเป็น สิบสี่ ข้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าในแบบนี้เนี่ยเราก็คงต้องรู้แหละนะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ใกล้ตัวเรามากนะครับแน่นอนครับว่าเราเริ่มที่กรณีแรกก่อนเลยนะครับกรณีแรกเนี่ยคือการที่เราเจ็บป่วยด้วยโรคเล็กๆน้อยๆหรือว่าเป็นอาการที่ไม่รุนแรงนะครับหรือที่เขาเรียกว่าเป็น simple disease นี่แหละนะครับ
ไอ้คอแคกคอแคกปวดหัวนิดหน่อยท้องเสียอย่างเงี้ยอ่าคือโรคไม่รุนแรงถูกไหมครับ
อ่าใช่ อืม อ่าใช่ครับซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเงื่อนไขของตัวของ co-payment เนาะบอกว่าอ่าถ้าสมมติเรามีการเข้าไปโรงพยาบาลมีการไปเบิกเคลมเนี่ยมากกว่าสามครั้งต่อปีกรมธรรม์นะครับและนะครับและ ตัวของค่าเบิกเคลมทั้งหลายแหล่เนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยมากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของค่าเบี้ยประกันที่เราจ่ายไปเนี่ยในปีกรมธรรม์ถัดไปเนี่ยเขาจะมีเงื่อนไข
ที่เราจ่าย
co-payment งอกออกมาเลยนะครับซึ่งก็จะระบุเลยครับว่าเราเนี่ยหรือผู้เอาประกันเนี่ยจะต้องร่วมจ่ายหรือร่วมสมทบนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายนะก็คือสมมุติตัวค่ารักษาพยาบาลเนี่ยร้อยหนึ่งนะครับเราเนี่ยต้องจ่ายสามสิบส่วนบริษัทประกันเนี่ยจะจ่ายให้เราเจ็ดสิบนะครับก็เรียกว่ามีการแบ่งส่วนความรับผิดชอบกันระหว่างเรากับบริษัทประกันนั่นเอง
และสำหรับกรณีที่สองนะครับก็คือคล้ายๆกับโรคไม่รุนแรงเมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่ามันจะเป็นเคสของโรคปกติโรคทั่วไป
อืม อ่าครับ อ่าเราต่อไป
นะครับซึ่งลักษณะเนี่ยคือเราสามารถเดินเข้าไปเคลมได้สามครั้งเหมือนกันเหมือนโรคไม่รุนแรงเช่นเดียวกันนะครับและไออัตราการเคลมหรือว่าค่าใช้จ่ายในการเคลมทั้งหมดของเราเนี่ยคือไม่เกิน
อืม
สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของค่าเบี้ยที่เราจ่ายนะว่าง่ายๆคือถ้าค่าเบี้ยเราจ่ายสักหมื่นนึงนะครับเคลมก็ไม่ควรจะเกิน
อืม
สี่หมื่น นะครับถ้ามันเข้าสองเงื่อนไขนี้นะครับก็คือสามครั้งนะครับกับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของอัตราเบี้ยที่เราจ่ายเนี่ยเราจะต้องร่วมจ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน
อืม
ซึ่งก็จะเห็นว่าความต่างก็คือว่าถ้าเป็นโรคไม่รุนแรงเนี่ยเคลม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นโรคปกติทั่วไปเนี่ยเคลม
อืม
สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและมันจะมีอีกกรณีหนึ่งครับคือกรณีที่สามนะครับก็คือกรณีที่หนึ่งเนี่ยคือเราเคลมโรคไม่รุนแรงเนี่ยไปแล้วสองร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
และนะครับและเราดันไปเคลมโรคปกติทั่วไปด้วยมากกว่า สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือสองร้อยเคลมไปละสี่ร้อยเคลมไปละเออเหมาทั้งสองเงื่อนไขเนี่ยถ้าโดนอันนี้นะครับร่วมจ่าย
อืม เหมาหมดเลย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับบอสครับ
อืมเรียกว่าลดแลกแจกแถมกันเต็มที่เลยนะครับสำหรับคนที่เหมาทั้งเคสที่หนึ่งแล้วก็เคสที่สองเนาะแต่ก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นโรคแบบไม่รุนแรงหรือว่าโรคทั่วไปเนี่ยจริงๆทั้งสองกรณีเนี้ย
ใช่แล้ว
เขาจะไม่ได้รวมถึงโรคร้ายแรงแล้วก็ไม่รวมถึงผ่าตัดใหญ่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติเราเนี่ยในอนาคตเนาะเรามีโรคร้ายแรงหรือว่าเราต้องไปผ่าตัดใหญ่เนี่ยตัวของบริษัทประกันเนี่ยก็ยังให้ความคุ้มครองเต็มจำนวนอยู่เหมือนเดิมนะครับก็
ใช่
เรียกว่าอาจจะเฉพาะคนที่อาจจะไปป่วยบ่อยอาจจะแบบไปหาโรงพยาบาลแบบโรคที่มันไม่ค่อยหนักเนี่ยก็อาจจะเข้าเคสของ copayment ได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายนี้นะครับเราก็ยังมีเวลาอีกสองอาทิตย์เนาะก่อนที่ตัวของ copayment เนี่ยเขาจะเริ่มแบบจริงๆจังๆนะครับเพราะฉะนั้นครับภายในวันที่สิบเก้ามีนานี้ครับยังมีโอกาสนะครับสำหรับการเข้าไปทำหรือเข้าไปสมัครนะครับตัวของประกันสุขภาพหรือประกันอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยที่ยังไม่มีเงื่อนไขของ copayment นะครับและสุดท้ายเนี่ยจริงๆหลังจากที่เราทำประกันไปแล้วนะครับไอ้ตัวของ copayment ถ้าวันหนึ่งมันมาเนี่ยมันก็จะเป็นเรียกเรียกว่า อะไรล่ะเรียกว่าเป็นเงื่อนไขปีต่อปีนะครับถ้าสมมุติว่าปีนี้เราโดน copayment เวลาเราไปหาหมอหรือเราไปรักษาตัวเนี่ยค่าใช้จ่ายต่างๆเราก็ต้องร่วมจ่ายกับบริษัทประกันด้วยนะครับแต่ว่าถ้าปีนี้เนี่ยเราเกิดทำตัวดีไงเราไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยเบิกอะไรต่างๆเนี่ยปีถัดไปเนี่ยเขาสามารถรีวิวแล้วก็เอาเงื่อนไขตัว
ครับ เค็มน้อยเค็มน้อย
copayment เนี้ยออกได้นะครับเพราะฉะนั้นก็บอกว่ามันเป็นเงื่อนไขปีต่อปีนะมันไม่ใช่ว่าปีนี้มี copayment แล้วมันจะมีตลอดไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่เราเนี่ยคงต้องให้ความสำคัญแล้วก็คงต้องดูไว้ด้วยนะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับตัวเรานี่แหละเวลาเข้าไปหาหมอเวลาไปโรงพยาบาลอะไรต่างๆเพราะว่าสุดท้ายเงินก็คือเงินในกระเป๋าเรานะครับว่าเราจะต้องจ่ายเท่าไหร่เราต้องจ่ายยังไงแล้วเราต้องออกไหมหรือบริษัทประกันจะออกให้เราเนี่ยมันเป็นเงื่อนไขที่เราต้องให้ความสำคัญนะคุณการ
ใช่แล้วครับแล้วก็เน้นย้ำอีกสักครั้งหนึ่งครับสำหรับเงื่อนไขนะครับของไทม์ไลน์ที่จะเกิดที่เราต้องไปร่วมจ่ายเนี่ย
อืม อืม ครับ
นะครับก็ถ้าปีนี้เราเคลมเกินเงื่อนไขกรณีหนึ่ง สอง สามที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับเวลาที่เราต้องร่วมจ่ายคือปีหน้าไม่ใช่ปีนี้นะครับคือปีนี้ถ้าเราเคลมเกินนะครับปีหน้าเราถึงจะร่วมจ่าย
อืม ครับ อ่า อ่า copayment ถึงจะโผล่มาในปีหน้า
นะครับ อ่าใช่สุดท้ายแล้วก็มันก็จะเป็นปีต่อปีไปเรื่อยๆครับถ้าสมมติว่าปีต่อไปนะครับเราทำตัวดีเคลมไม่เกินอย่างเงี้ยปีถัดไปจากปีหน้านะครับเราก็จะไม่โดน
อืม อืม อืม
co-payment นั่นเองมันคือการรีวิวปีต่อปี
อืมใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็คือบริหารจัดการดีๆนะครับเวลาเราป่วยทีหนึ่งอย่างเงี้ยก็ถ้าสมมุติว่าเราคิดว่ามันร้ายแรงนะครับแล้วเราต้องการการรักษาทางการแพทย์จริงๆอย่างเงี้ยเราอาจจะค่อยเดินเข้าไปก็ได้นะครับซึ่งอย่าเพิ่งไปด่าเขานะครับว่าทำไมถึงเอา
อืม
co-payment เข้ามาก็ต้องเข้าใจว่าจริงๆเขาพยายามจะรักษา balance หรือรักษาสมดุลนะครับระหว่าง
อ่าใช่
การเข้าถึงนะครับประกันสุขภาพการเข้าถึงการรักษาที่ดีนะครับแล้วก็เข้ารวมถึงความยั่งยืนของการออกแบบนะครับโครงสร้างระบบประกันสุขภาพในระยะยาวด้วยอ่ะมันก็
อืม ครับ
balance กันสองฝั่ง
อ่าใช่ใช่
นะครับบริษัทประกันก็ต้องอยู่ได้เราถึงจะสามารถเคลมได้นะครับเพราะฉะนั้นก็คือเขาเองก็ต้องหาทางรอดนะครับและทางรอดนั้นน่ะก็ไม่อยากให้มันเป็นใน way ที่แบบเพิ่มค่าเบี้ยขึ้นไปเยอะๆทุกปีทุกปีเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้น
อืม
copayment เป็นอะไรที่เป็นคำตอบที่มาเจอกันตรงกลางนะครับและทุกคนก็ happy ทั้งสองฝ่าย
อืม นั่นแหละครับ และนี่ครับ คือโค้งสุดท้ายของ Co-Payment ก่อนที่จะเริ่มใช้จริงในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้นะครับ และในช่วงที่สามครับ ช่วงถัดไป มะเร็งปากมดลูกคืออะไร คุณหมอจะมาเล่าให้เราฟังครับ ดูแลยังไง รักษาตัวยังไง ช่วงหน้ามีคำตอบนะครับ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงดวงมณีธนประภัสจากโรงพยาบาลวัฒโนสถ Cancer Hospital ค่ะ ปัจจุบันเราทราบกันแล้วนะคะว่าสาเหตุของมะเร็งปากมดลูกเกิดจากการติดเชื้อไวรัส เอช พี วี นะคะ ที่สามารถติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทางสัมผัสได้ค่ะ ไม่สามารถถ่ายทอดจากกรรมพันธุ์พันธุกรรมอะไรใดๆได้ค่ะ มะเร็งปากมดลูกระยะเริ่มแรกเนี่ยจะไม่มีอาการนะคะ เพราะฉะนั้นควรที่จะต้องมาตรวจมะเร็งระยะเริ่มแรกนะคะ แต่พอมะเร็งเนี่ยมีอาการมากขึ้น เป็นระยะที่เป็นมากขึ้นนี่ก็จะมีอาการตกขาวผิดปกตินะคะ หรือมีประจำเดือนผิดปกติ มีเลือดออกทางช่องคลอดผิดปกติ โดยเฉพาะ ภาวะที่มีเลือดออกหลังจากมีเพศสัมพันธ์ อันนี้ควรจะต้องรีบมาพบแพทย์ค่ะ ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งปากมดลูกเนี่ย ถ้าเป็นระยะเริ่มต้นที่เป็น ขนาดเล็กมากเนี่ย มีโอกาสที่จะมีลูกได้นะคะ ถ้าถ้าเป็นในระยะเริ่มต้นก็จะมีการผ่าตัดเก็บตัวมดลูกไว้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนไข้ก็ควรจะรีบมาตรวจก่อนที่จะมีอาการนะคะ มาตรวจติดตามมาตรวจค้นหามะเร็งแรกเริ่มค่ะ เรามีการตรวจคัดกรอง ก่อนที่จะเป็นมะเร็งนะคะ แล้วก็มีการตรวจรักษา ส่วนใหญ่ที่หมอบอกว่ามะเร็งปากมดลูกมักจะไม่มีอาการเมื่อเป็นมะเร็งระยะเริ่มแรก แต่ว่าหมอแนะนำว่าถ้าเป็นมะเร็งปากมดลูกนี่ก็ไม่ควรมีลูกนะคะ เพราะการรักษาคือจะต้องผ่าตัด ผ่าตัดมดลูกปากมดลูก ทำให้ไม่สามารถมีบุตรได้ค่ะ ผู้หญิงเราควรจะตรวจภายในนะคะ เช็คมะเร็งปากมดลูกอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ เราจะพบเจอระยะก่อนเป็นมะเร็งแล้วก็ให้การรักษาซึ่งมีโอกาสที่จะหายได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราเจอว่าเป็นมะเร็งเราก็ต้องดูว่าเป็นระยะที่เท่าไหร่แล้วก็ให้การรักษาตามระยะของโรคค่ะ วิธีการตรวจก็คือการตรวจภายในนะคะ แล้วก็เอาเซลล์ป้ายเซลล์มาตรวจเช็คหาเซลล์มะเร็ง แล้วก็มีการตรวจหาไวรัส เอช พี วี ที่เป็นสาเหตุของมะเร็งปากมดลูกด้วยค่ะ ปัจจุบันการตรวจหามะเร็งปากมดลูกก็มีตั้งแต่การตรวจเซลล์ปากมดลูกและการตรวจหาไวรัส เอช พี วี นะคะ เมื่อเจอว่ามีเซลล์ปากมดลูกผิดปกติ ผู้ป่วยควรจะต้องมาทำการส่องกล้องนะคะ ส่องกล้องขยายหาจุดบริเวณที่ผิดปกตินะคะ แล้วก็ตัดชิ้นเนื้อส่งตรวจนะคะ ถ้าอยู่ในระยะเริ่มต้น ระยะก่อนเป็นมะเร็ง เริ่มต้นก็อาจจะให้การรักษาด้วยการ จี้ความเย็นหรือว่าการผ่าตัดปากมดลูกได้ค่ะ ถ้าเป็นมะเร็งปากมดลูกระยะลุกลาม ถ้าเป็นเป็นมากแล้วก็จะให้การรักษาด้วยการฉายแสง และการให้ยาเคมีบำบัดร่วมกันนะคะ มะเร็งปากมดลูกเป็นมะเร็งที่ป้องกันได้นะคะ และสามารถตรวจในระยะก่อนที่เป็นมะเร็งได้ แล้วก็ให้การรักษา เพราะฉะนั้นผู้หญิงทุกคนควรมาเข้ามารับการตรวจภายในนะ ตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูก แล้วก็ตรวจไวรัส เอช พี วี เพื่อหามะเร็งนะคะ แล้วก็ให้การรักษา สตรีที่อายุ ยี่สิบห้า ปีและเคยมีเพศสัมพันธ์ตรวจได้เลยค่ะ แต่ถ้าสตรีที่ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์นะคะ อายุ สามสิบ ปีก็ตรวจได้เลยค่ะ มะเร็งปากมดลูกเป็นมะเร็งที่ป้องกันได้ค่ะ แล้วก็ปัจจุบันก็มีวัคซีนที่สามารถจะฉีดตั้งแต่ในเด็กที่อายุ เก้า ถึง ยี่สิบห้า ปี เพื่อป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้ สตรีที่มีครอบครัวและมีบุตรแล้วก็สามารถจะฉีดวัคซีนได้ แต่ประสิทธิภาพของการป้องกันก็จะลดลงนะคะ แล้วก็ ถึงแม้เราจะฉีดวัคซีนแล้ว แต่ก็มีโอกาสที่เป็นมะเร็งปากมดลูกได้ ก็ควรจะต้องมารับการตรวจภายในเช็คมะเร็งปากมดลูกสม่ำเสมอทุกปีค่ะ
และนี่แหละครับ คือทั้งหมดของรายการ The Advisor ใน อี พี ที่ หกสิบสี่ นี้แล้วครับ
ถ้าชอบเราครับง่ายๆ กดไลค์ได้เลยตรงนี้ครับ และสามารถติดตามเราได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยครับ
อืม และอย่าลืมนะครับ สำหรับท่านไหนครับที่อยากซื้อกองทุนง่ายๆเพียงปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นนะครับ TISCO My Wealth นะครับ แอปพลิเคชันที่ตอบโจทย์ด้านการลงทุนแน่นอนครับ
แน่นอนครับ ถ้าคุณลืมเราจะทวง อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้บอสและผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ